สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีโบสถ์คริสต์จันทบุรีครับผม มีอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีครับ เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผม ก็ถ้ามาที่จันทบุรีก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ให้ได้ครับ สถานที่ต่อไปก็จะมีเจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลมครับผม ที่นี่จะมีสะพานไม้ให้ไปเดินท่องเที่ยวครับ ถ้าไปตอนเย็นๆ อากาศจะดีมากเลยครับผม ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนครับ ใครที่ชอบในการเดินทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไม่ควรพลาดที่นี่ครับผม มีความร่มรื่นของป่าชายเลน และธรรมชาติที่เงียบสงบ อุทยานแห่งชาติน้ำตกผิว เป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดทั้งปี สามารถมาเล่นน้ำคลายร้อนพักผ่อนที่นี่ได้ ที่นี่จะมีฝูงปลาพลวงอาศัยอยู่มากมาย ปกติถ้ามาเมืองจันทร์จะต้องนึกถึงผลไม้ ที่นี่เป็นแหล่งปลูกผลไม้ที่ใหญ่ของประเทศ มีทั้งเงาะ ทุเรียน แล้วก็มังคุด หากใครที่ชอบทานผลไม้ไม่ควรพลาดที่นี่ครับ โดยเฉพาะฤดูเก็บเกี่ยวจะมีผลไม้ให้ทานอย่างจุใจ ยังไงก็ฝากให้ไปท่องเที่ยวที่จันทบุรีนะครับ โอ้รู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่าเป็นแชมป์แรกใน All Thailand Golf Tour ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมโปรพีเจวีรวิทย์นภชาครับ อายุ ยี่สิบ ปี มาจากจังหวัดสมุทร ปราการครับผม วันสุดท้ายก็กดดันนิดหน่อยครับ เพราะว่านำอยู่แค่ stroke เดียว แล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมแต่ก็ชนะรายการนี้ได้ สนามกอล์ฟชาเทียมกอล์ฟรีสอร์ทสอยดาวนะครับ เป็นสนามที่ท้าทายมากครับ แต่เวที่ค่อนข้างที่จะแคบครับ แล้ว slope เยอะครับ ก็ฝากติดตามรายการสิงห์ All Thailand เมโมเรียล สองพันยี่สิบสี่ ครับ
สิงห์ ออลไทยแลนด์ เมโมเรียล สองพันยี่สิบสี่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ติดตามรับชมผ่าน True Vision YouTube Facebook เว็บไซต์ all thailand golf tour dot com